ศาลาก็งามงามแหม ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน จ้า หลายมื้อจ้ามื้อนี้มามื้อนี้ หลายมื้อจ้าอยากมาเยี่ยมยาพอ อยู่วัดคุ้มบ้านเสาจอยหรือว่าคุ้มบ้านประดำ
สบายดี
นะไผ่
แต่ที่ได้ใส่ใส่พี่น้องเอ้ยหักกันแข่งกันเนี่ยเบิ่งกันแย่งกัน
เผาประจำอันนี้ แม่ออก
ประจำแหล้วเป็นมาออกข้ามเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่ออกค่ำแม่น
ไว้ให้แม่ยังบีบให้กิน
ก็เลยอันมาเยี่ยมเพิ่นแล้วก็ถามเพิ่นว่า
อืม
ของแนวว่าบ่ได้อันเฮ็ดนาเนาะ
เออแม่นแหละ
ก็เลยถามว่าเขาได้กินจังใด
บ่มีผู้พาเฮ็ดพาทำนี่แล้ว
และอัน บ่ทันได้เก็บกันเนาะเขาเนาะ เพราะว่าเผาเผาเนี่ยพอประจำเลยจักมื้อเลยนะไผ
โอ้ยจะมาถามจังมื้อข่อยลืมมื้อเลย
ฮะ ฮอดเดือนแล้วเอ้ย
มันเดือนปลายเลยบ่
อ๋อ เผานี่เดือนแหละ
แต่อยู่ในนี่แหละอยู่สวรรค์น่ะก็เป็นอยู่สวรรค์น่ะก็อืยู่สวรรค์ก็มันจะพอเดือนผมบ่
อ๋ออ ม อืม
มันก็เลยจะเลยเดือน
ข้าวปลาอาหารผู้ใดมีหยังก็เอาลงมาบ่แล้วก็มากินอยู่นี้เนาะ ไผได้หยังมาฝากนะมาคุงดอน
ของดอนของไม่อ้วนเหรอว่ามันคน
อ๋อแม่อ้วนเอามาฝาก
มันคน
โอ้
คนเอาให้ไว้
อืมไอ้ไว้ถือมา
แม่น
ข้าวกันหนึ่งกินอยู่พี่เนี่ยพอเพิ่นกินข้าวหยังข้าวเจ้าบ่
มาว่าน บ่ได้กินข้าวเจ้าเดียวให้ให้กินข้าวหนึ่งแล้วว่าให้มันจะกินข้าวเจ้าหั่นแหละ
อ
ข้าวเจ้าแล้วมาต้มข้าวเหนียวให้กินข้าวต้มก็
ืม อืม
พักเมื่อยกินแล้วเนาะ
ข้าวเจ้าสิสิย่อยง่ายเลยนะไผ
ย่อยง่ายก็เห็นไหมคืออยากข้าวเหนียวแล้วกิน
เพิ่นบ่อยาก
คนมัน
อ๋อกินแล้วเมื่อยท้อง อ๋อ ใส่อย่างอื่นก็บ่ได้บ่
เพิ่นว่าให้เพิ่นกะล่ำเบิ่ง
ก็
ให้เพิ่นกะล่ำเบิ่ง
เอาก็ใส่อาหารนำแต่ว่าบ่ให้มัน
หมอ
บ่ให้มันหยาบ
หมอพอบ่อยากใส่หมูเขาบ่จะบอกบ่อยากให้กินมัน ให้พังความเพิ่นไปซะก่อนแล้วกะล่ำไปซะก่อน
ปลานั่นน่ะบ่ได้มัน
ปากบ่อยากแหล้วแนวบ่อยากให้เห็นไรจ้ะแนวบ่อยากก็บ่กินอื่นก็บ่ลงแล้วเนาะ
บ่ดีกว่ากินข้าวเปล่าบ่ ว่าปลาก็เอาเนื้อมันต้มใส่
ตะกี้นะ ตะกี้หุงนั่น หุงแล้วน้ำตาลโห้ยโห้ยน้อยๆดอก
อ
โห้ยืบางๆกินได้เถื่อก็บ่อยากว่า
ม แล้วพ่อเพิ่นเป็นเกี่ยวกับหยังลำไส้บ่
เรื่องน้ำใส
โอ้เป็นเกี่ยวกับลำไส้พี่น้อง
กินหวานแต่มาแพ้มาไข่ล้างแพ้ตับื
อ ม
มันมีแต่นั่นเขากินหวานนำเขาไปไข่อยู่ดอก
โอ้
ตับไปเอกอีกตับก็คืนเด้อไข่ล้างก็คืนเด้อเพราะว่า ยา
มีแต่ถามข่าวน้ำสาวจอยสาวจอยว่า เผาตลอดเฮ้ยเพิ่นว่าเปลี่ยนมือเปลี่ยนอีหยังก็เอื้อย จุจุลำ
ตั้งจู้แล้วเดี๋ยวนี้นั่น
จุละคืนบ่ให้ขาดบ่
จู้แล้วขึ้นทำไมขาดบาทเลยนะ
เพิ่นเว้านะจุละคน แม่น จุละคนบ่ให้ขาดเฮ้ยเพิ่นว่า
จูละคืนมันนะ
จุจุละคนเฮ้ยจุละเฮือนเพิ่นว่า
มันบอกเข้าใจ
เว้าบ่เป็น
อืม
โอ้ยสาวจ่อยเว้าผิดพี่น้องเอ้ย
มันมันจะเอาเท่ามากันยังวะ
เฮือนละคน
จะเอาเท่ามือนะโอ๊ย
เออจุจุละคืนโอ้ยป้าเมาก็ผิด
เพิ่นก็ยังว่า เข้ากับร้ายหักมีผมมาเอาเนาะเออ ใครก็ย่านตัวงอบ่งอยังงอปิง
<laughs> เว้าก็บ่ถือ
มันอีจ่อเลยอ่ะ
เออ ได้ย้อนนางและตีไปเอาเท่ามาให้ลาบ
แม่นั่นแหละได้ย้อนเพิ่นนั่นแล้วตั้งแต่ก็เพิ่นเมื่อยแห้งแล้วก็บีบเงี้ยจ้อยก็บีบ
อืม เขากับ เขากับบ่ทันเก็บทันยังมีแต่หน้าไผ่เนาะลงมาค้ำเนาะเอ้ยน้องมาบ้านเมืองลงมากะ
แม่ แม่
กินเนาะบัดหิวหั่นนะเนาะ อยู่กันก็สิสามสี่คนบ่กลางเว้น มาเบิ่งทั้งพี่บัดนี้
แล้วมันก็ลายอยู่
นี่ประจำ
มือก็ลายมือนี่บ่ลายได้มือนี่
ประจำว่าซ่านเอื้อยเฮา
อืม
นี่ค่อยกับมาอยู่
จำแล้ว
อยู่ประจำ
สบายด
สีบายดีอยู่ประจำก็ขึ้นก็ลงมานอนประจำ
นอนประจำอยู่ประจำเฝ้าเพิ่น
โดย เผาเพิ่นแล้วเพิ่
มันจะมาดีขึ้นแน่
อืม
นอยู่กลางคืน
ตา มาดีขึ้นนอกนะ
อืม
อยู่ประจำลงมาเผาเพิ่นนอนเผาเพิ่นจะเป็นเดือนแล้ว
อืม เผาเป็นเดือนล่ะ
เป็นเดือนแล้วมันลงมานอน
แหละยังมาสู้ไปแล้วแหละสู้ไปแล้ว
อยู่ไป
แม่นหั่นแหละ
เอาไปสู้เสียได้ไหมวะ
อ่า
มันจำเป็นแหละสู้ที่นี่แหละ
อืม
ไปอยู่เมืองไป เป็นไดมันเป็นแหละเนาะ
ว่าถ้าจะอยากเป็นเลยเนาะ
อืม
เป็น
ไม่เจ็บโซ่ไผสิหลีกได้หลีกบ่วิดได้
แม่ แม่ว่า
จะใจอยากได้เงินได้ทองคุณมือมือแล้วตัวนี้อยากได้ที่ได้นี่นะ
แม่นนี่เพิ่นผัดยะพออยู่วัดนะ
รออยู่วัด
ยะพออยู่วัดก็ต้องได้เฝ้ากันเบิดบ้าน
แต่อีกนาทีหนึ่งก็ยังบ่เอาได้ยังบ่หลับได้ไอ้คะแนนนั้น
ขับรถบ้าน
อันนี้ได้สัตว์สกี้สาว่าเจ้าสิตายนั่นน่ะบ่
หากับไข่นี่หาหากับมาใหม่
บ่น่ะบ่
หากมา
เอ๊ะ หากับมา
อาชาตะกี้หั่นนะเฮาว่าเจ้าสิตายแต่ผู้
คือมือนี่คือกันอะไรเขาเทียบไปปล่อย
บ่นะคือหน้าใสน่ะคือ
บ่ได้พากดอกบ่ได้ยิบขันดอกเม
ฮะ
เป็นอะไรสุขภาพเจ้าน่ะบ่
งไปโลด
หอบหือ
บ่ได้พากบ่ได้ยิบขันเมงไปโลด
เป็นพยาธิหอบหือ
อย่าลืมเด้อ
เออเป็นโรคประจำโตเลย
มาละแวเอาห้ามน้ำภาษี
ประจำตัวเลย
อันเป็นโรคหอบเออ
มาให้แน่
กับอยู่ท้องบีเน่
อันเจ้าน่ะ
อ่า
คนบ่ยากนะคนขึ้นเมื่อยคนขี่รถไปใส่โอซี่โลด
กระดูกทับเส้นเน่สันหลังหัก
อันนี้ได้
มันรวมโลก
ไปใส่อุซี่สามคืนแล้วก็มา
ขี่เมื่อยเมื่อยแล้วขี่รถไปใส่โอซี่โลด
อ่า
ไปเอง
แต่ว่า มักเท้าแพทย์เท้าหมอแล้วจังหวัดไปประจำอยู่หันโอ้ยว่ะ
โอ
เทียบ้ใส่ตัวอุกซี่อยู่
มีเงินหลายๆได้มันจะไปนอนเขาใส่ให้ไปเจ้า
เออ
ซี่ตลอด
เป็นประจำ
อันเมื่อยแล้ว ขับรถไปเองโลด
หมอให้เขาครับ
ร้านหลัง
อ๋อร้านให้ร้านพาไปใส่ออกซี่โลด
ป้าจะอยู่เฮือนอันนี้เพราะว่าแล้วก็ไปเลย
อากามาแต่สามสี่มื้อ
อันนี้ได้
น้ำเชื่อก็ไปเอง
อันเห็นว่านั่งเว้าอยู่นี่บ่ได้อยู่ดีบ่
คือได้ยินเขาบอกว่า
บ่แล้ว
อืม
ไปเองว่าเขาที่
แต่กลางคืนก็หันใจบ่ติดใส่อกซี่
คิดไหนเอาขึ้นแดนเขาแดนเขา
อืม โรคหอบเนาะเจ้าน่ะเนาะโรคประจำตัวน่ะ
ประจำตัว
คันสีต่างๆมันหอบโลด
โอ้ต้องบังกับก้าวบ่อยู่เลยข้ามกันเป็นไปได้ป่าน
โอ้ เราหูจักป้องกันเนาะ
อืมหกโม อันนั้นเด้
ซื้อเครื่องพันแปดผู้ได้ซื้อเครื่องผู้ก็ได้
เราหูจัก
เครื่องอบ
พันแปดเก้าว่ะมันบ่มีว่ะ
เอามาไว้ในเฮือนน่ะ
เออ
คันหายใจบ่กึบซะโลด
เออ
โอ
ก็หัก้ยางก็มันใส่แดกใส่แดกใส่ก็ เสียไฟปับปับเขาดูแล้วทันทีดูแล้วทางนี้
อื ม โอ
คันบ่อยู่แล้วคันมันบ่อยู่แล้วก็จังขึ้นคุณแล้วปัก
้โรคหอบ
เออเขามาอยู่กับไป
ซอง
คันตัวนี้บ่อยู่มันขึ้นฮอดปากซองโลด
สู สองกึ่งเลยแหละ
ฮอดนางหมอโลด อืมอืม
ไปกับหัวหน้าเขาท้าเป็นยังไง อาจจะผือคือเก่านั่นละว่ะ เขาก็นั่งท้านั่งท้าเขาอ่ะ
หันใจผืนยังให้นางถาอยู่
เออ
แล้วคนสิตาย
นั่งท้าเขาอ่ะเพื่อเขาจะจัดนั่นจัดนี่มาใส่ฮะ
โอ้เผื่อเขาเตรียมโอ้ย
เออ มาผัดเม็ดลงไงผัว ชักชักเข็มหนึ่งก่อน
โอ้ผู้ใดอ่ะน่ะ
เขาก็มาแท่งเขาก็มาแท่งเสร็จแล้วบาทนี่แท่ง
บ่
ชาวผิดพาพร
เส้นให้ แท่งพักเขาพังเข็มค่าดิ
อืม
เขาพังเข็มค่าแล้วเขาก็บาทนี่ใส่ยังแดดแล้วเขาก็ใส่อุปที่ให้เขามันยากมาซักเขาเสร็จแล้วบาท
อืม
ทุเรามาแล้วบาทไม่แห้งมาเนี่ย
ยามกลางเว้นนี่คนบ่หลายเนาะเขาไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลางคืน
เวลาแล้วไปกับ
แม่
น่ะหลายแม่นบ่
น้ำมือมันบอกมา
ร้ายกลางคืนน่ะ
อยู่
อยู่กินเขาจะมากินข้าวเพ่นห่วง
เออ น่าจะว่า จะจะว่าเขามาอีกบ่จักหา
เขาว่าเพศพวกนี้นะ
กินข้าวเพ่นห่วงกัน
โอ้
สองเถื่อได้มันบอก
ลงเนื้อลงเพนหมู่นี่
โอ้ลงแม่ออกค่ำบ่อ่ะน่ะ แม่ออกค่ำลงเพน โอ้แปลนเนาะเฮาบ่ได้เข้ามาโดนเติบ
ไม่ กับแฟนแล้วเขาแฟน
โอ้มั่งลงเลยเฮ็ดอันศาลาใหม่ล่ะ
อ่า
เฮ็ดงามเนาะ
เรือนครัว
เฮ็ดเป็นเฮือนครัวอยู่หัน
อ่า
เออเฮ็ดโล่งๆนั่นน่ะอันน่ะเก็บเครื่องเนาะ
แม่น
ไม่ออกค่ำก็ยิ้มแป้นแป้นมาเป็นตากินแซ่บแท้ได้
ยังมันยังก็ได้หันมาเขาบอก
ไผหนึ่งนะไผบ่หนึ่ง
เขาเองแน่พอเจอแล้วเขา
เออเจ้าก็กะเวลาถึกเนาะ กะว่าไม่ออกค่ำมาให้เขาสวยให้โลด
ตะกี้มันปิ้งปลา
อืม
ปิ้งปลาสุกเลยก็ขามมาเขาใส่กระบอก
บริเวณวัดก็บ่กว้างพี่น้อง
พอดีแหละใส่น้ำมันลายเติบอยู่
อืม
ไปกับผมสื่อมันไม่ได้กินหวานนั่น
อันนี้เขาเจ้าลงมาล่ะ
นั่นกับพี่ตัวผู้พี่ตัวแม่ก็ได้ไหมอ่ะ
ไม่ออกค่ำ
มากินข้าวซะมากี้
เนาะ
อืม
พี่ตัวผู้
ลงมาคนมาได้สั้นน้ำดอกมาย่อมาสั้นน้ำกันนี่แหละไม่ออกกันเลย
อืม
ถ้าเขาจะเมื่อคนแล้วบาน ทำเมื่อหางัวหากล้วยไผ่มันและบาน
แม่นมันยามเวียกเนาะ
เออบายแล้วเลย กินแล้วก็ตำบักหุ่ง
ศาลานี่เฮาว่า ใหญ่คือกันได้กับของบ้านน้ำโมง
ตำบักหุ่งแล้วก็แกงหน่อไม้
ใหญ่ส่ำกันเฮาว่า
เป็นบ้านใหญ่ลืม
แม่บ้านใหญ่ๆกูบ่
อ๋อตัวผู้ได้ใหญ่ลืมตัว
ต้นใหญ่ลืมนะ
เฮาว่าอยากส่ำกันหักต้นนี้
บ่บ่
หักต้นน่ะมันสูง
ตัวนี้ยากกว่า
ยาวจักเมตร
เช้าบ่ได้ เช้าก็ได้ดอก
คลิปนี้จะขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสบายด
ของน้ำโมน่ะมัน ยาวหักมาหักใหญ่
ี